สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ แล้วก็การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม เราฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะจะเป็นใครกำลังเป็นเดือดเป็นร้อนนะคะ เป็นเดือดเป็นร้อน เกี่ยวกับคุณนะคะ เป็นเดือดเป็นร้อนใจนะคะ เกี่ยวกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ใครต้องการเช็คพลังงานส่วนตัวว่าคนคนนั้นเป็นเดือดเป็นร้อนใจเกี่ยวกับคุณหรือเปล่า ก็แอดไลน์ทักแชทเลยนะคะ พี่คะส่วนตัวยังเปิดรับอยู่นะ โอเคค่ะ ใครต้องการ support ทางช่องคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ support ช่องได้เลย มีสมัครสมาชิกให้เลือก แล้วก็ในไลฟ์สดจะมีการพูดคุยเช็คพลังงานให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ใครกำลังเป็นเดือดเป็นร้อนใจเกี่ยวกับคุณคะ ใครกำลังเป็นเดือดเป็นร้อนใจเกี่ยวกับคุณคะ ออกมาสองใบ โอ้โห แปดดาบ สิบถ้วย คู่กรณีของคุณนั่นเอง คนที่คุณเคยคุยเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัว หรือ plan อนาคตร่วมกันไว้ หรือเคยคุยกันด้วยเหมือนกับการมีลูกด้วยกันหรือเปล่านะคะ เคยคุยเรื่องของอนาคตการมีลูกกัน การแต่งงาน การสร้างครอบครัวกัน การมีลูกกันหนึ่งคนหรือสองคนนะคะ แปดดาบ คุณกับเขาอาจจะมี บางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับว่า เป็นอุปสรรคด้วย หรือมันเป็นพลังงานของ ใครคนหนึ่งที่เขายังคงรู้สึกต้องการที่จะทำแบบนั้น นะคะ มีใครคนหนึ่งรอคอยที่จะสานความสัมพันธ์ไปต่อ แต่บางสิ่งบางอย่างบางอย่างมันอาจจะโดนตรึงไว้ โดยที่ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ เหมือนกับว่าคนคนนี้เขาเป็นโอกาสที่จะ ให้คุณได้เห็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในอนาคต แต่มันมีบางคนบางท่านหรือใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้เดินจากกันไปหันหลังกันไป นะคะ เหมือนกับว่าปล่อยอะไรที่มันค้างคาไว้นะคะ แล้วก็เดินออกไป มันรู้สึกยังไม่เคลียร์ ยังไม่กระจ่าง ยังไม่มีความสัมพันธ์ที่เดินหน้า ก็เลยออกมาหันหลังจากกันไปนะคะ ความรู้สึกของ King of Wands นะคะ ตัวตนของเขาออกมาแล้วค่ะ เขาเป็นผู้นำนะคะ คนคนนี้มีความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยนะคะ ทำงานเก่ง อาจจะทำงานหนักมากๆ หรือว่าบ้างานเลยทีเดียว หรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่า โอ้โห ทำงานมี passion ทำงานไปนู่นไปนี่ เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้ดีมากๆ คือตัดสินใจโจ๊ะเชะนะคะ แล้วก็เป็นคนวิสัยทัศน์กว้างไกลมองการไกลนะคะ คาดอะไรคาดการอะไรไว้ก็เป็นไปอย่างนั้น มีความเป็นคนที่มีความเก่ง แล้วก็มีความสามารถสูงมากๆอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มีไฟนะคะ มี passion ในใจมากๆเลย จะจีบคุณต้องจีบให้ได้ เขาเรียกว่า จิตวิทยานะคะ แล้วเป็นคนที่มีเหตุผลสูงมากๆเลย เป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ มีความเป็นผู้นำ friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆ เท่นะคะ ดูเท่ ดูเข้มคมคายนะคะ แล้วก็ดูเป็นแบบ ดูขึงขัง ดูเป็นเจ้าป่านะคะ สิงโตใหญ่นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ อายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ ถ้าแบบประสบความเป็นผู้นำสูงอายุมากกว่าก็อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วนะคะ เป็นคนที่มีไฟของการทำงานเก่งแล้วก็ทำงานหนัก ก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่บางท่านอาจจะบ้างานนะคะ มากๆเลย อาจจะเป็น The Death นะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เป็นที่เป็นคนที่มีอดีตในเรื่องราวของความรักเจ็บปวดมาอย่างหนักมากๆนะคะ อาจจะมีลูกติดก็ได้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่มีการนิ่งเงียบมาได้นานแล้วสักพักสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้ค่ะนะ ใครกำลังเป็นเดือดเป็นร้อนใจเกี่ยวกับคุณ หนึ่งไม้เท้า เขาต้องการเริ่มต้นความสัมพันธ์ นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์เป็น passion ของการกลับมาสร้างความสัมพันธ์ใหม่ การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ การขยับสถานะความสัมพันธ์ การมองไปยังอนาคต เพราะคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความคิดไกลใช่ไหมคะ วิสัยทัศน์ไกล แล้วก็มีการวางแผนในอนาคต แล้วก็ เหมือนกับคิดจะทำอะไรอ่ะ ก็คือ สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะคะ ออกไปอะไรประมาณนี้ แล้วก็มุ่งมั่น ไม่ ไม่ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆจริงๆนะ หกถ้วย Six of Cups ค่ะ เป็นคนที่คุณรู้จักมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ได้ค่ะ หรือว่า อาจจะไม่รู้จักตั้งแต่สมัยนั้น แต่พอได้รู้จักกับเขาคนนี้ ไม่ว่าจะรู้จักช่องทางใดก็แล้วแต่เนาะ ออนไลน์ แต่คุณได้มาเดทกับเขาอะ คุณจะรู้สึกว่าคุ้นเคยกับคนคนนี้เนาะ อย่างที่บอก คุ้นเคย ความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกอบอุ่น รู้สึกรู้จักกันมานานแสนนาน รู้สึกมีความผูกพันกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอนะคะ ก็เป็นคนในอดีตชาติของคุณนั่นเอง เป็น soulmate ที่เข้ามาปะทะในวินาทีแรกที่ได้เดทกัน แล้วทำให้รู้สึกว่ามัน มันมีความสุข มันอบอุ่น มัน มันเหมือนคนในครอบครัว ไม่สามารถที่จะตัดกันขาด ไม่สามารถลืมได้ พอวันเวลาผ่านไปก็จะได้กลับมาพบเจอกับคุณอีก เพราะฉะนั้นคนคนนี้เป็นคนที่รอโอกาสที่จะได้กลับเข้ามาพบเจอกับคุณอีกค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะมองความสัมพันธ์ในระยะไกล แล้วก็มองความสัมพันธ์แบบ long term relationship ก็เป็นไปได้นะคะ ในบางท่านนะ หกเหรียญ เขาเป็นคนเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์เนาะ อย่างที่บอกแล้วเป็นคนที่ชอบทำบุญ ชอบทำทาน เป็นผู้ให้ ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีบริวารเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการนะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณกับเขาเคย เอ่อ มีประเด็นกัน มีความนิ่งเงียบกัน หรือว่ามีใครคนใดคนหนึ่งวิ่งเข้าหากันมากเกินไป หรือยังไม่ได้เคยให้อะไรคุณ หรือว่ายังไม่เคย support ดูแลคุณ เขาก็อยากที่จะกลับเข้ามา support และดูแลคุณ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเดินจากเขาออกมาก่อน แล้วเขายังไม่ได้เคยแบบ ไม่ได้เคยช่วยเหลือแล้วให้อะไรเลยนะคะ เขาก็อยากที่จะได้กลับเข้ามา support ดูแลคุณนะคะ Six of Cups แล้วก็หกเหรียญ Hermit คนคนนี้นะคะ ปิดความรู้สึกของตัวเองลง คุณกับเขาอาจจะต่างคนต่างเงียบ โหมดของเขาตอนนี้คือ ไม่พร้อมที่จะมีใคร หรือเป็นคนอารมณ์ของความคิดถึง การรอคอย เห็นไหมคะ การเฝ้ารอรอคอยแล้วด้วยความคิดถึง เขาเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ และเป็นคนที่เก่ง เพราะฉะนั้นเขาจะชอบขวนขวายอยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียวเพื่อที่จะคิดโปรเจกต์งาน หรือว่าการบริหารการจัดการนะคะ ในหน้าที่การงานของเขา ขออีกหนึ่งใบค่ะ ขยาย Hermit นะคะ Hermit คืออะไร สี่ดาบ คิดถึงคุณนะคะ เขามีความคิดถึงคุณเพราะอะไร เพราะว่ามันนิ่งเงียบเหลือเกิน มันได้แต่คิดถึง ได้แต่รอ ได้แต่มอง ได้แต่ส่อง ได้แต่คอย มันยังมีสายใยอยู่ตรงนี้นะคะ ความที่เดือดร้อนใจก็หมายถึง เขาก็เป็นห่วงว่าคุณจะเป็นยังไง คุณจะสุขสบาย คุณจะโอเคไหม คุณจะมีความ มีความแฮปปี้ในชีวิตของตัวเองหรือเปล่านะคะ ได้แต่รอคอยอย่างมีเยื่อใยแล้วก็มีสายใยเป็นหัวใจสีแดงนะคะ อยากบอกว่า อยากกลับมาพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คิดถึงช่วงเวลาดีๆ ระหว่างคุณกับเขาที่เคยมีความสุขร่วมกันนั่นเองนะคะ นี่คือใครกำลังเป็นเดือดเป็นร้อนใจเกี่ยวกับคุณนะคะ ถ้ามีประเด็นการเรื่องครอบครัว ขออภัยกับเสียงดังนะคะทุกคน ก็อยากที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกันนะคะ I will wait for a sign from you นะคะ อยากได้สัญญาณบางสิ่งบางอย่างจากคุณ ว่าคุณยังรักเขาชอบเขาอยู่ไหม ยังอยากที่จะเจอกันหรือว่าสานความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะคะ I replay our conversation นะคะ over and over นะคะบางท่านได้คู่ต่างชาติทางไกล หรือว่าการคุยไม่ไม่เคลียร์ไม่ชัดเจน เขาก็อยากที่จะเขาคงทบทวนนะคะ Hermit การนิ่งการทบทวน เอ๊ะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจะมันเป็นยังไงนะ คุณคุณคิดกับเขายังไง แต่ด้วยความที่ว่าเป็นราชาไม้เท้าอะค่ะ เขาจะจีบคุณจีบให้ได้อยู่แล้ว เขาต้องคิดเยอะและคิดอย่างชาญฉลาด ไปนิ่งเงียบเพื่อที่จะคิดไตร่ตรองอะไรมาให้ดีก็เป็นไปได้นะคะ หรือจะให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวกันยังไงอะไรแบบนี้นะคะ I wish things นะคะ I wish things could be different นะคะ ก็หวังว่า บางสิ่งบางอย่างมันจะ ไม่เป็นอย่างที่เขาคิดนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ I left นะคะ when I saw with you someone เขาอาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงหน่อยนะคะ แต่ก็เก็บอาการไว้อยู่หรือเปล่านะ I wish นะคะ I could share my good news with you นะคะ เขาหวังว่าเขาจะได้แชร์อะไร ใหม่ๆ ข่าวดีให้กับคุณ ได้พูดคุยกับคุณอีก ได้พบเจอกับคุณอีกนะคะ Six of Cups ได้กลับมาพบเจอกับคุณอีก เพราะตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่เป็นเดือดเป็นร้อนใจเกี่ยวกับคุณ อยากที่จะได้ กลับมานะคะ พบเจอและพูดคุย กันอีกครั้งนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของคลิปวิดีโอนี้ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าคนเราจะได้กลับมาพบเจอกันอีกค่ะ มันก็จะได้กลับมาพบเจอกันอีกนะ ในช่วงจังหวะชีวิตที่ที่ใช่ ตอนนี้ที่ยังไม่ได้เจอมีประเด็นกันก็คือความคิดถึงความห่างไกล การได้จดจำเรื่องราวเก่าๆวันเวลาดีๆที่คุณกับเขาเคยมีความสุขร่วมกันนั่นเองนะคะ อยากที่จะพูดคุยอยากที่จะแชร์อะไรมากๆเลย ถ้ามันยังไม่ได้ใช่จังหวะที่ดีหรือการที่แบบ มีประเด็นกันแล้วมันจะต้องหาวิธีที่เข้ามาแบบ เข้ามาแบบให้มันให้มันดีหน่อย ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้เกียรติเราเลย เขาก็อยากที่จะ ให้เกียรติหรือว่ากลับมาพูดคุยกับคุณให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วย นี่ก็มีแต่ความคิดถึงที่ส่งมาตรงนี้ แล้วก็เป็นเดือดเป็นร้อนใจด้วยความเป็นห่วงอะไรแบบนี้นะคะ กับคลิปวิดีโอนี้ของเรา ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ